สอง ปปาตสูตรว่าด้วยเหวหรือสังสารวัฏ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏ เขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า มาเถิดภิกษุทั้งหลาย เราจะเข้าไปยังยอดเขากั้นเขตแดนเพื่อพักผ่อนกลางวัน ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ต่อมา พระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุจำนวนมาก เสด็จเข้าไปยังยอดเขากั้นเขตแดน ภิกษุรูปหนึ่งได้แลเห็นเหวใหญ่ บนยอดเขากั้นเขตแดน จึงทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหวนี้ใหญ่หนอ เหวนี้ใหญ่จริงหนอ เหวอื่นที่ใหญ่กว่าและน่ากลัวกว่าเหวนี้มีอยู่หรือ พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า เหวอื่นที่ใหญ่และน่ากลัวกว่าเหวนี้มีอยู่ ภิกษุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหวอื่นที่ใหญ่กว่าและน่ากลัวกว่าเหวนี้เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมยินดี ยิ่งในสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อชาติ ยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อชรา ยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อมรณะ ยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อโสกะ ปริเทวะ ทุกโทมนัส และอุปายาส สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ผู้ยินดียิ่งแล้วในสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อชาติ ผู้ยินดียิ่งแล้วในสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อชรา ผู้ยินดียิ่งแล้วในสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อมรณะ ผู้ยินดียิ่งแล้วในสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อโสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาส ย่อมปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อชาติบ้าง ย่อมปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อชราบ้าง ย่อมปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อมรณะบ้าง ย่อมปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อโสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสบ้าง สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นครั้นปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อชาติก็ดี ครั้นปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อชราก็ดี ครั้นปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อมรณะก็ดี ครั้นปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปยาสก็ดี ย่อมตกไปสู่เหวหรือชาติบ้าง ตกไปสู่เหวหรือชราบ้าง ตกไปสู่เหวหรือมรณะบ้าง ตกไปสู่เหวหรือโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปยาสบ้าง เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่พ้นจากชาติชรา มรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปยาส และชื่อว่าไม่พ้นจากทุกข์ ภิกษุทั้งหลายส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่ยินดีในสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อชาติ ไม่ยินดีในสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อชรา ไม่ยินดียิ่งในสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อมรณะ ไม่ยินดียิ่งในสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อโสกะ ปริเทวะทุกขโทมนัส และอุปยาส ย่อมไม่ปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อชาติบ้าง ไม่ปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อชราบ้าง ไม่ปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อมรณะบ้าง ไม่ปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปยาสบ้าง สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นครั้นไม่ปรุงแต่งสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อชาติก็ดี ครั้นไม่ปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อชราก็ดี ครั้นไม่ปรุงแต่งสังขารทั้งหลาย ที่เป็นไปเพื่อมรณะก็ดี ครั้นไม่ปรุงแต่งสังขารทั้งหลายที่เป็นไปเพื่อโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปยาสก็ดี ย่อมไม่ตกไปสู่เหวคือชาติบ้างไม่ตกไปสู่เหวคือชราบ้าง ไม่ตกไปสู่เหวคือมรณะบ้าง ไม่ตกไปสู่เหวคือโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัส และอุปายาสบ้าง เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมพ้นจากชาติชรา มรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาส และชื่อว่าพ้นจากทุกข์ ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงทำความเพียรเพื่อรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาปปาตสูตรที่สองจบ